เฮ้ย นั่นมันโดเรมอนนี่นะ ใส่หมวกบินได้ด้วย มีใบพัดข้างบนหมวก งั้นแกล้งพ่อดีกว่า <laughs> พ่อ
อะไรมีน
หนูเจอโดเรมอน
ฮะ เจอโดเรมอน โดเรมอนที่ไหนจะมีมีแต่ในการ์ตูนบ้าหรือเปล่า
มีจริงสิ
จริงเหรอมันมาบ้านเราเหรอมีเหรอมีน โกหกพ่อหรือเปล่า
เนี่ย มาดูสิ
ไหนไปดูดิ
มาดูแล้ว
ไหน
นั่นไง
เฮ้ย โดเรมอนจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่พ่อทำไมมันตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
มันใส่หมวกบินได้อ่ะ
อืม
เฮ้ยเหมือนในการ์ตูนเลยแต่ทำไม
ใช่
มันเป็นคนมันไม่เหมือนแมวอ่ะมีน
ใช่
มันเหมือนฮิปโปเลยอ่ะ
เออทำไมมันไม่ตัวสีฟ้า
เออเอามันไม่หนักเหรอ
เออ
ระวังนะ เอามีน
เอาเอา
เอาตกเลยอ่ะ
ตกเลย
บอกแล้วไม่เชื่อมันรับน้ำหนักไม่ได้ไปดูดิมีน
เฮ้ยเร็ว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 